สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา ชาวราศีเมถุน ไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวราศีเมถุนก็จะเป็นคนที่มีการมุ่งมั่นในการทำงาน มีการชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา ชาวราศีเมถุน ไตรมาสที่สี่ หรือ สาม เดือนสุดท้ายของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ชุดแรก King of Wands The World สิบเหรียญ จะเป็นช่วงที่คุณได้ มีการแสดงฝีมือในการทำงานออกมาอย่างเด่นชัด มีการประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำงานประจำเจ้านายก็อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณ ซึ่งก็แน่นอนที่ว่าคุณจะได้รับเงินทองที่มากขึ้น แต่ถ้าคุณทำกิจการค้าขายกิจการส่วนตัวอยู่ กิจการของคุณก็อยู่ในระดับที่มั่นคง มีลูกค้าประจำมากขึ้น มีรายรับกำไรที่สูงขึ้น ไพ่ชุดที่สอง ไพ่สี่ถ้วย The Hermit แล้วก็ The High Priestess ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของราชินีพระจันทร์ ไพ่ก็ได้บอกว่าคุณจะต้อง มีความไปเกี่ยวข้องกับคนที่จะเข้ามาในชีวิตใหม่ๆ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวมีผู้ครองคนรักอยู่แล้ว คุณคงจะต้องเว้นระยะห่างกับบุคคลที่เข้ามาใหม่ให้ดี เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาการ หวาดระแวงหรือว่าระหองระแหงกันในครอบครัว แต่ถ้าเป็นคน ยังโสดอยู่ คุณก็ขอให้ตรึกตรองดูว่าสิ่งที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความจริงใจ มีความรักซื่อตรงต่อคุณหรือเปล่า เพราะว่ามันมีตำแหน่งไพ่ในใบที่ห้าเป็นไพ่ The Hermit ซึ่งเหมือนกับการย้ำเตือนว่าคุณคงจะต้องใช้เวลาในการชั่งใจแล้วก็ดูให้ดี เพราะว่าเป็นรูปของฤาษีถือไม้เท้าแล้วก็มีตะเกียงส่องแสงสว่าง แล้วในขณะเดียวกัน The High Priestess ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าคุณก็อาจจะหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่เขาแสดงออก แต่ว่าอาจจะลืมมองไปในข้อความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ชุดที่สามไพ่สองไม้เท้า ห้าเหรียญ และ Queen of Cup ในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยคุณจะยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความสะดวกสบาย มีเงินทองจับจ่ายใช้สอย แต่ไพ่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆกับใคร ซึ่งมันมีไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ที่ว่าคุณอาจจะเสียเปรียบในเรื่องข้อสัญญาต่างๆ เมื่อได้กำไรมามันอาจจะถูกทอนไปทางอื่น หรือในอีกทางหนึ่งคุณอาจจะต้องลงทุนเงินก้อนไปก่อน แล้วกว่าจะเก็บเข้ามาได้มันอาจจะเป็นเวลานาน ไพ่ตำแหน่งสุดท้าย Knight of Pentacles ไพ่ใบนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าสภาวะทางการเงินของคุณในระยะนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีการหมุนเวียนเงินทองเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ยังมองหาลู่ทางที่จะขยับขยาย หรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิตคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณ ภาพโดยรวมของการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชาวราศีเมถุน ในไตรมาสสี่ปีหกเจ็ดเนี่ยคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี ธุรกิจการค้าก็มีการเจริญเติบโต มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ ซึ่งมันมีไพ่ The World ประกบกับไพ่สิบเหรียญ นอกจากนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่ไพ่ได้ให้ให้ระมัดระวังก็คงจะเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งต้องดูให้ดี ไม่งั้นคุณอาจจะเสียเปรียบเขา นอกจากนี้ก็จะจะมีเรื่องของความรักคนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็ขอให้ใช้เวลาในการตรึกตรองดูให้ดี ว่าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือไม่ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางประกอบในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง ส่วนใดที่ไพ่ได้ติติงหรือว่าเตือนขึ้นมา ก็ขอให้ลองนำไปพิจารณาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือเป็นข้อระมัดระวังเตือนใจเราไว้ก่อนที่ปัญหาจะเข้ามา ชีวิตของคนเราก็มีเปลี่ยนขึ้นลงตามระยะเวลาต่างๆ ดังนั้นการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ประมาทก็นับเป็นทางที่ดีในการที่เราจะประสบความสำเร็จ นอกจากนี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์และโลกแห่งวิญญาณเพื่อจะได้เกิดเป็นผลบุญหนุนนำให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไปปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะลดทอนไปตามกำลังแรงบุญที่มาหนุนนำเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่น หรือการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆสำหรับเลือกที่จะสวดท่องเสริมมงคลให้กับชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่อง กินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ